วันนี้เราอยู่กับพี่เป็ก จั๊กกะจี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เลยจะมาแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนในงบ
สวัสดีครับ
999 บาท ด้วยอำนาจแห่งจันทราให้ลงทันแกเอง
เออ
เฮ้ย
ห่านกับเป็ดแยกออกไหม
ออก
ห่านกับเป็ดต่างกันยังไง
เป็ดเนี่ยเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำถ้าห่านเนี่ยเป็นยากันยุง
ใช่ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงเลย
ห่านฟ้ากินยุง เป็นวิก
อัน เป็นวิกปูเป้ปูเป้นี่เพิ่งมา
เออ
จริงๆแล้วอ่ะมันมีเป็กจักรจี้มาก่อนเป็กจักรจี้นี่คือเป็นผมทรงนี้แหละแต่ว่าทำเป็นเพจเอาไว้แบบด่าคนทั่วไปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมี
อืม
Facebook ส่วนตัวซึ่งแม่บอกว่าแบบเป็กอย่าด่าคนใน Facebook ส่วนตัวเลยเพราะว่า
เออมันไม่ดีนะลูก
แบบผู้ใหญ่มันเยอะอะไรเงี้ย เพจเนี้ยตั้งมาประมาณปีกว่าก็เลยตั้งอีกเพจตั้งเพจนี้ขึ้นมาแล้วเอาไว้ระบายอารมณ์แล้วพอเราโพสต์ด่าอะไรปุ๊บมันก็แบบมีคนมากดเห็นด้วยอะไรเงี้ยแชร์ 3-4 หมื่นเลยนะ
เออ
แค่แบบเวลาแบบแชร์โพสต์ด่าคนอะอย่างเช่น
ประมาณไหนเวลาเรา
ไม่มีใครสวยเท่าแม่มึงแล้วอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็แบบโพสต์ไปลอยๆอย่างเงี้ยหรือแบบว่าใครจะไปดีทั้งโคตรพ่อโคตรแม่มึงล่ะอะไรเงี้ยโพสต์ไปลอยๆอย่างเงี้ยแล้วคนแชร์ 3-4 หมื่นคือแบบว่า
เออ
โหกูมาทางเฮียได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็เลยโพสต์กระหน่ำเลยนะคนก็ตามแบบภายในปีนึงก็แบบเพจมันโตยากก็รู้อยู่เนาะแต่ว่าคือเพจด่ามันแบบ80,000กว่าไลค์อะ
อืม
ภายในเวลาแบบไม่ถึงปีอะ
เออ
ก็เลยว่ากูน่าจะมาทางเฮียๆแบบนี้แหละถูกแล้วอะไรเงี้ย
ถูกแล้วจับทาง
มันก็แต่ว่ารูปโปมันเป็นรูปใส่ผมสั้น
เออ
เป็นรูปเป็กจักรจี้แล้วแต่ว่าไม่ได้เอามาถ่ายคอนเทนต์ไม่ได้มาถ่ายเลยจนกระทั่งแบบว่าเหมือนมันมีวันหนึ่งที่น้องชายพี่อ่ะมัน
เออ
แบบอยากเล่นมุกไอ้เนี่ยพ่อเอาเหรียญหนูมีเหรียญบาทมาให้ดูอะไรเงี้ยแล้วมันต้องมี character ของเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยมาใส่แล้วก็วิกผมสั้นแล้วก็มานั่งคุยกับปาร์คว่าเอาชื่ออะไรดีวะปาร์คพี่มันชื่อปาร์คกับเป็กต้องเป็นปอป๋าก็เลยกลายเป็นชื่อปูเป้ทีนี้ที่มาแผล
เออนี่ไปโดนอะไรมาอ่ะ
โอเค โยนให้อย่างนี้เลย
นึกว่าขึ้นมา
อันนี้คือแผลไง
เออนั่นดิ
อ่าโอเค
แค่นั้น
มีคนฝากถาม
แผลนี้คือเป็นแผลนี้เกิดมาจากเป็นความรักตอนวัยมัธยม
อ่า
คือว่าแอบชอบเพื่อนผู้ชายอันนี้เรื่องจริงซีเรียสเนี่ย
อ่า
คือชอบเพื่อนผู้ชายคนนึงนั่นแหละแล้วก็อย่าขำนี้
เฮ้ยจะขับนี่
เราไปโดนไอ้นู่นอีก
คือ สมัยมัธยมเนี่ยช่วงนั้นคือมันเป็นช่วงที่แบบว่า LGBT มันไม่ได้เปิดขนาดนี้
อ่า
แล้วเราก็แบบว่าแอบชอบเพื่อนผู้ชายคนนึงเพื่อนเป็นเพื่อนเราเลย
อ่า อืม
แล้วแบบเพื่อนเขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้วแต่แบบ
อืม
เราชอบเขาไปแล้วอ่ะมันแบบมันอยู่ข้างในใจเรา
เออ ใช่
ทีนี้คือพอ
เสี้ยววินาที
วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะต้องไปรอดอแล้วเพื่อนเราคนนี้เขาแบบอยากจะไปแบบไปทิ้งทวนกับแฟนเขาแฟนเขาเป็นผู้หญิงเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเป๊กมึงพากูไปหาแฟนหน่อยได้ไหม
อ่า
นั่นแหละคือแบบ
มันซีน MV เลย
มันเจ็บ อย่างเงี้ยเลย
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ
แล้วเรามีมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หนึ่งคันสีเขียวซีดที่ตากแดด
เออ เออ
แล้วไฟมันเสียไฟท้ายมันเสีย
เออ
ไอจังหวะที่เราพาแฟนเราอ่ะเอ้ยเอา
ไอ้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 
เอ้ ย
君の虜になってしまえばきっと
อ่ะ
คือว่าเราเนี่ยพาเพื่อนของเราเนี่ยที่แอบชอบเนี่ย
อืม
ก็ให้มันขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นคืนเราก็เลยให้เพื่อนเรานั่งหันหลังชนเรา
อืม
แล้วก็เอาไฟฉายอ่ะเอามือถือมันอ่ะเปิดแฟลชแล้วก็ทำเป็นไฟท้ายไว้เพื่อที่ว่า
อ่า เออ แต่ท่าตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยเออ
แบบรถจะได้เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์คันนี้นะ
อ่ามีมอไซค์นะ
เสร็จว่าเราก็พาเพื่อนเราเนี่ยไปส่งที่บ้านแฟน
อืม
ขากลับแล้วขับกลับแบบความเศร้าอ่ะแต่ไฟท้ายมันไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีใครส่องแล้วอ่ะ
เออ เออ
จังหวะที่เรากลับรถอ่ะ รถกระบะที่ไหนไม่รู้อ่ะพุ่งชนตูดกูบ้องบ้องบ้องอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเป็นจังหวะที่คิดดูว่าหน้ากูอ่ะมุดแบบถูกับพื้นอ่ะสีปื้ดเนี่ยแล้วหัวกูไปกระแทกกับโต๊ะชายสี่มีเกี้ยวข้างถนนอ่ะป้อง พลิกสากกระจายป้องป้องป้องหมดแผลกูเลือดออกเฮ้ยแต่ว่าไอตอนนั้นคือกูรู้สึกว่าหน้ากูห้ามเสียโฉมมันเลยเป็นจังหวะแบบว่าสีข้างนายกเชิดหน้าขึ้นมาอย่างงี้แล้วไถ อย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
เออ
ขาวเห็นเหมือนกระดูกนี่เลยแบบเลือดออกโอ้โหถูอย่างนี้เลยเลือดออกหมดแล้วไอ้ความพีคคือว่าตอนนั้นอ่ะเหมือนกับเพื่อนทุกคนอ่ะเขาใช้แบบโนเกีย3310อ่ะ
อืม
คือใครที่ใช้โนเกีย3310มันแบบรวย
อ่าอ่า
มีเงินแต่เราอ่ะบ้านไม่มีเงินอ่ะ
เออ เออ
พ่อให้ใช้ Alcatel มีเสาด้วย Alcatel รู้จักไหม
ไม่จ้ะ
มือถือเครื่องเล็กๆอ่ะแล้วมีจอ
อ่า
เล็กเท่าหีเนี่ย มีเสาด้วยอ่ะ แล้วแบบมีคนเก็บมือถือมาแล้วถามว่ามือถือใครครับอ่ะอายบอกว่าไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่กู อายคนกลับมาบ้านคือแบบพ่อด่าเลยมือถือหาย
อ๋อ เออ
แต่จริงมีคนเอามาให้แล้วแต่เราบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ของเราคืออายไง
เอา
สรุปเครื่องนั้นก็ให้ไปเลย
นั่นแหละ ตอนนั้นก็เลยแบบเป็นแผลด้วยแล้วก็แบบเจ็บใจแบบโอ้โหรู้สึกแบบเศร้ามาก
แต่มันยังไม่ปีขนาดนี้
เช้าวันรุ่งขึ้นไงมันยังไม่จบเช้าวันรุ่งขึ้นไปเขาชนไก่ แล้วเรื่องเขาชนไก่เนี่ยคือว่า
คือ รถชนเมื่อคืน
ใช่แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นตี 4 ต้องไปรวมพลเพื่อไปเขาชนไก่ไปขึ้นรถบัสอ่ะแล้วเราต้องนั่งข้าง
เช้ามาไปเขาชนไก่
สู้ชีวิต
กับแบบเพื่อนคนนั้นอ่ะแบบเรานั่งแบบเราไม่คุยด้วยเลยมันก็ไม่รู้ว่าเราแบบเรานิ่งเพราะอะไรแต่ว่าเราเสียใจที่แบบว่ามือเป็นคนทำให้แบบเรามีแผลอย่างนี้
เขาก็ไม่เห็นเราสิเพราะเราดอเราใส่ขายาว
ไม่เห็นเพราะว่าแบบใช่เราขายาวแล้วก็พันแผลไปเลยอ๋อลืมเล่าอีกนิดนึง ตอนที่พันแผลอ่ะ เราก็เลยโทรไปหาแฟนเก่าเราที่เป็นผู้หญิงอ่ะว่าแบบบ้านเธออยู่แถวนี้ไหมทำแผลให้เราหน่อย บ้านแฟนเก่าเราอ่ะเป็นสัตวแพทย์
โอ้โหเข้าทางเลย
ก็ทายาหมาใส่ขาพอมาถึงรถบัสปุ๊บกูนั่งไม่คุยเลยลงไปเขาชนไก่ใช่ป่ะเขาจะบอกว่าใครที่สำออยที่เขาชนไก่เนี่ยเขาจะแบบสั่งเลยบอกว่ามึงอย่ามาสำออยอะไรเงี้ยเราอย่ามาแบบผมเจ็บขาครับเดี๋ยวเขาจะลงโทษแล้วก็เราห้ามบอกครูฝึกว่าเราเป็นแผลไม่บอกพอลงจากรถปุ๊บก้าวขาปุ๊บตะกตามตะกตามตะกตามครูฝึกเป็นเฮียอะไรกูอยากรู้เหมือนกันตะกตามตะกยังไม่ทันทำเฮียอะไรผิดเลยมาถึงปุ๊บลงตะกตามครูก็เอามาเลยอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ
อ่า
แผล คือประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะมันแห้งแล้วแต่พอมันสกอตจามปุ๊บนึกออกแผลป่ะ
เรียบร้อยฉีก
อ่า
แปะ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 เงี้ยเลือดออกเต็มอย่างนี้โอ้โห
ปี
ช้ำเลยทีนี้เลือดออกไม่พอปุ๊บพอไปถึงไอ้ค่ายปุ๊บเราบอกว่าครูฝึกครับเลือดผมออกแล้วครับครูฝึกก็เลยว่างั้นไม่ต้องไปนี่แล้วไม่เป็นไรไม่ไปพักผ่อนความชิบหายยังไม่พอขาเราเปียกอยู่ใช่ไหมก็เดินกระเพกกระเพกไปปวดขี้ทีนี้
โอ้โหเราหาชนไก่
ปวดขี้เขาชนไก่
อืม
แล้วห้องน้ำเขาชนไก่คือเป็นสังกะสีแบบ
อ่า
แค่กูตดปุ๊บสังกะสีไปเลยอะ นึกออกปะ
ไม่นึกออก
ถูกตดแรงชิบหายเลยอะ
แล้วคือ ห้องน้ำเขาชนไก่อะทุกห้องมีป่าตอนนั้นมีประมาณ5ห้อง
เออ
ทุกห้องจะมีนูเทลล่าป้ายหมดเลย
อ๋อ
ป้ายกูนึกไม่ออกว่ามึงขี้กันยังไงให้นูเทลล่าแปะผนังมึงเซ็ตตูดกันอย่างนี้เหรอขี้เสร็จแล้วมึงปี้มันป้ายกันอย่างนี้เหรอปี้วะเฮ้ยป้ายตูดอย่างนี้เลยเหรอไปหาห้องที่แบบว่าห้องไหนที่มัน
นูเทลล่าน้อยที่สุด
นูเทลล่าน้อยสุดเจอหนึ่งห้องปุ๊บ นี่นูเทลล่าที่ส้มซึม
อ่า
มันเปื้อนกูทำยังไงดีวะ
อืม
แต่ว่านั่งขี้มันก็นั่งไม่ได้เพราะงอขาไม่ได้
เออ
ก็เลยเอาขันน้ำเอามาวางคว่ำเพื่อเอารองตูดเราไว้อย่างน้อยก็นั่งแล้วก็นั่งท่านี้ไง
อ่า
นั่งอย่างนี้ พอได้ที่แล้วเอา
สูงกูอยากฟังต่อ
ขันรองอย่างงี้ปุ๊บแล้วก็นั่ง เบ่งแล้ว แปะ ขันหนีบตูดกูอีกเลือดออกเลยเหี้ยโอ้โหแต่ละมึงแผลนี่แผลตูดเดินไปเข้าห้องพยาบาลแล้วไปห้องพยาบาลแทนที่กูจะได้อยู่เฉยๆปุ๊บเขาบอกว่าเขาเรียกว่าอ้าวนายถ้านายไม่ได้ไปฝึกเขาแล้วอ่ะนายเป็นบุรุษพยาบาลแล้วกันเอาให้กูเป็นบุรุษพยาบาลแล้วทีนี้เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกเขา
อืม
แขนมันเป็นแผลแขนมันเป็นแผล กูเหลือแขนข้างเดียวอีพวกรอดอที่มันไปเล่นเหี้ยๆมาเป็นแผลน่ะกูก็ต้องเอาอีกข้างอ่ะหยอดน้ำแล้วก็เช็ดแผลมันอย่างเงี้ยแบบมึงเนาะให้กูเป็นสภาพเดี้ยงๆแล้วต้องมาทำแผลให้พวกมึงอีกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย นี่ก็เลยแบบรันทดนี่เป็นที่มาของแผลนี่แหละ
เออ อ่า
อ่า
เรื่องน้องชายของพี่เนี่ย มันมีเรื่องที่พี่แบบจำฝังใจอยู่ประมาณ2เรื่อง
อ่า
เอาเป็นเรื่องความโง่ก่อนละกันก็คือว่า แม่บอกปาร์คว่าปาร์คเนี่ยวันนี้เราจะทำข้าวเหนียวส้มตำกินกันนะ
อืม
เอาข้าวเหนียวไปแช่ให้แม่หน่อย
อืม
เอาข้าวเหนียวไปแช่ทำไง
แช่ในน้ำที่เตรียมไว้หุง
เอาข้าวเหนียวไปแช่ทำไงครับ
ก็แช่ในน้ำแช่ในกระติบ
ตอนที่แม่จะนึ่งข้าวเหนียวนั้นไปหาข้าวเหนียวไม่เจอ
เออ
ข้าวเหนียวในช่องฟิต
ไอแช่เหมือนกัน
แม่บอกเอาไปแช่จะรู้ไหมมึงว่าคนดีๆที่ไหนจะเอาข้าวเหนียวไปแช่ช่องฟิต
เฮ้ยแต่จริงๆถ้าทำอาหารไม่เป็นเราก็ไม่รู้อ่ะจริง
ใช่ ใช่
เออ
ไอ้โง่
เอาเหี้ยไปไหน
การที่เขาเป็นนักร้องเนี่ยเขาคือ born to be
เออ
ๆอ่า
เออ
เพราะว่าเวลาตอนสมัยเด็กเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะร้องเพลงเลย
อืม
ทีนี้เขาจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงตอนอาบน้ำมากเหมือนในห้องน้ำมันเป็น
อ่า
feel แบบว่า
อ่า
reverb เสียงกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เสียงมันจะดีขึ้น
ก็มีวันหนึ่งไม่รู้ พระผีตนใดมันดลบันดาลให้มันขึ้นไปนั่งร้องเพลงบนอ่างล้างมือ ขึ้นไปนั่งละร้องเพลงแล้วก็
อารมณ์ดีจัดสุนทรี
แปะ ไม่ตกแตก บาดตูดเวอร์ว้านี่เลือดกองเหมือนฆาตกรรมอยู่ที่บ้านนี่เลือดทำแล้วก็นอนบอกว่าแบบโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยความเป็นพี่ชายรีบวิ่ง
บ้านดิ
ขึ้นไปปุ๊บเห็นเลือดพี่ชายกลัวเลือดใครก็ได้ช่วยป้าด้วย ช่วยป้าด้วยช่วยป้าด้วย
กูนึกเป็นลม ไม่รู้จะรักษาใครก่อนเลยอะจังหวะนั้น
โอ้นี่อาจจะเป็นแบบจุดเริ่มต้นให้เขาด้วยเป็นนักร้องดังทุกวันนี้
เออ วนกลับมาเรื่องที่ว่าตอนนั้นเราชอบเพื่อนในโรงเรียนที่เป็นผู้ชาย LGBTQ มันยังไม่เปิดกว้างขนาด เรามีแบบโดนล้อโดนบูลลี่อะไรบ้างไหมครับ
ถ้าโดนบูลลี่หนักๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เปิดตัวแล้วคือพี่ทำช่อง YouTube กับแฟนของพี่คอนเทนต์คู่เกย์ของพี่เนี่ยจะเป็นแบบว่าคือแบบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวร้านอาหาร
ก็คือคู่รักคู่รักทั่วไป
ใช่นั่นแหละแต่ว่าพอเราลงไปปุ๊บอะช่วงแรกๆอะคือนอยแบบนอยร้องไห้เลยแบบว่ามันจะมีคอมเมนต์แบบ ใช้คำว่าเลวเลยแบบว่า
อ่าพี่
พวกมึงผสมพันธุ์กันทางไหนอะแบบ
อืม
อย่างนี้เลยแบบว่าพวกมึงผสมพันธุ์กันทางไหนแบบว่าไอ้พวกสายเหลืองแบบว่ามึงกูไม่อยากใช้ชีวิตร่วมกับคนอย่างพวกมึงเลยว่ะอะไรเงี้ยโอ้ยแบบแรงมากคือแบบว่าแบบ กูไม่อยากอยู่ พวกมึงคือคนที่แบบคนบาปที่เกิดมาบนโลกใบนี้เลยแบบ
โห
มีกระหน่ำแบบโอ้โหจนแบบมานั่งนอยกับแฟนสองคนแบบ มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบ
เออ
คือแบบอยู่ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีเลยนะพยายามแบบทำตัวให้แบบว่าเป็นคู่เกย์ทั่วไปที่แบบว่าคือ
เออ
mindset ของพี่กับแฟนคือว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นความรักแบบบริสุทธิ์เลยนะแบบความรักแบบชายหญิงแท้ทั่วไปเลยที่แบบว่ามันก็สามารถดำเนินต่อไปได้ไม่ต้องมาถามว่าใครรุกใครรับมันก็คือแบบว่าอยากให้มองว่ามันก็คือเพศอีกเพศหนึ่ง
อืม อืมอืม เออ เออ
บนโลกใบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีคนแบบนี้แบบมากระหน่ำด่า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 อะไรเงี้ยก็เลยแบบนอยแบบบอกแฟนว่าไม่ทำไหมช่องอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่ว่าก็มีกำลังใจแบบเหมือนกับแฟนคลับกลุ่ม FC ที่แบบว่าเขา support อะไรเงี้ยก็เข้ามาแบบคอมเมนต์ว่าพี่สู้ๆนะอย่าไปสนใจนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าน้องชายก็บอกว่าประมาณว่า
อืม
คอมเมนต์เนี่ยพี่เป๊กเขาคอมเมนต์ชมพี่เป๊กประมาณ100คอมเมนต์แต่ด่าประมาณ 3-4 อย่างเงี้ย
เออ
ทำไมพี่เป๊กถึงเลือกที่จะไปแบบโฟกัสแค่
มองตรงนั้น
3-4 คนแต่ว่าคนที่ชมพี่เป๊กไม่มองเห็นเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นจุดเปลี่ยนให้เรารู้สึกว่าแบบจริงๆเราไม่ต้องโฟกัสกับคนพวกนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เขาอาจจะมีปมมีอะไรของเขาที่แบบที่เขาไม่ชอบจริงๆก็แล้วแต่เขาอะไรเงี้ยแต่พูดถึงเรื่องน้องนี่คือเหมือนกับว่าน้องชายพี่เนี่ยแบบเขาเป็นกำลังสำคัญสำหรับชีวิตพี่เหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบว่าพ่อแม่ปาร์คคนที่แบบว่าหลักๆเลยก็คือจะเป็นปาร์ค
อืม อืมอืม อืม
เหมือน ปาร์คจะเป็นน้องชายพี่มันจะเป็นคนแบบมันเป็นสติให้พี่อะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ เหมือนกับว่าพี่ทำงานเยอะไม่ใช่ร้องไห้นะเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอ
เออ
น้องพี่เนี่ยเป็นกำลังสำคัญเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือกำลังหลักในการหาเงินอ่ะนอกจากพ่อแล้วปุ๊บอะก็จะตัดภาพมาเป็นพี่เลยพี่จะเป็นคนแบบหาเงิน
อืม
support ทางบ้านเลยแบบว่าค่าบ้านส่งบ้านค่ารถ ค่าไฟค่าเทอมน้อง
อืม
ค่ากีตาร์ตัวแรกด้วยเนาะแบบว่ากีตาร์ตัวแรกพี่เป็นคนซื้อให้ถูกว่าเป็นคนที่คือขอให้น้องเกริ่นเข้ามาว่าแบบอยากได้มือถือ ทำงานหาเงินซื้อให้เลยจนกระทั่งแบบว่ามันมีช่วงที่ชีวิตพี่เหมือนกับว่าแบบมันขึ้นแล้วมันก็ลงฟิวลงมาอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบจากได้เงินเดือนแบบเดือนละแสนสองแสนอะตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นเป็นเซลล์
อืม โอ้
โห
แล้วค่าคอมมันเยอะมาก
อ่า
นั่นแหละก็แบบว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่า support น้องเต็มที่เลยบอกว่าแล้วช่วงนั้นเป็นน้องตอนที่น้องแบบเล่นดนตรีกลางคืนอะไรเงี้ยได้2 ชั่วโมง300 400อะไรเงี้ยขี่มอไซค์ไปเล่นดนตรีสะพายกีตาร์ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้เขาเรียกนะกล่องเอฟเฟกต์ใช่ไหม
อ่า
อยู่ข้างหน้าขี่มอไซค์ไปแล้วก็แบบว่าสงสารน้องอะไรเงี้ยก็แบบว่าเก็บเอาตังค์เก็บทั้งหมดที่มีแล้วก็มาซื้อรถให้เลยอะไรเงี้ย
โหรักน้องมาก
คือแบบว่าแบบ support น้องทุกอย่างอะไรเงี้ยจนกระทั่งมันเป็นยุคที่บัตรเติมเงินมัน
เริ่มไม่ใช้
ล่มสลายไปละเพราะคนมันต้องมาเติมเงินนะแค่เลยว่าก็อาชีพนี้ต้องยุติลงแล้วก็มาสตาร์ทด้วยอาชีพมนุษย์เงินเดือน
อ่า
15,000 จากแสนเกือบ200,000มาได้ 15,000โหปรับไม่ได้ตอนนั้นคือแบบชีวิตแบบ
โอ้ เราปรับตัวยังไงพี่ตอนนั้น
down มากแบบ มันจากเคยนึกออกไหมบอกเราเคยจ่ายตังค์อ่ะมันจ่ายไม่ได้
อื ม
เราเคยจ่ายเงินให้แม่จ่ายไม่ได้เราเคยจ่ายค่าไฟจ่ายไม่ได้
อืม
เราเคยจ่ายผ่อนบ้านก็ผ่อนไม่ได้ 15,000มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย
จริงครับจริง
อืม
มันทำอะไรไม่ได้เลยเลยแบบมันแต่ว่าตอนนั้นอ่ะโชคดีตรงที่ว่าน้องพี่ไอ้ปาร์คมันจัดรายการทอล์กทอล์ก
อ่า
แล้วเป็นช่วงขาขึ้นของปาร์คพอดี
จังหวะนั้นพอดี
จังหวะนั้นคือว่าไอ้ปาร์คก็ได้เป็นรายได้เป็นแสนเลยตอนนั้นอ่ะ
อืม
นั่นแหละก็เป็นจังหวะที่แบบว่าเหมือนตอนนั้นคือพี่เครียดแล้วพี่ก็นั่งอยู่ในห้องคนเดียวที่สระแก้วจำได้เลยบอกว่านั่งเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวไอ้ปาร์คก็เดินมาแล้วบอกว่าเหมือนกับมาแบบไม่เป็นไรนะพี่เป๊กอะไรเงี้ยบอกว่าใช้คำพูดแบบเหมือนคือบ้านพี่มันเป็นครอบครัวที่แบบว่าเมื่อไหร่ที่เจอปัญหาครอบครัวพี่จะกอดกันคือแบบกอดกันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยวันนั้นคือตั้งแบบเนี่ยพี่นั่งอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ป๊าเดินมากอดแบบกอดอย่างเงี้ยเลยแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะพี่เป๊กพี่เป๊กดูแลที่บ้านมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวป๊าดูแลต่อเองอะไรเงี้ยก็เป็นจังหวะที่แบบแบบซึ้งน้องอะไรเงี้ยก็แบบขอบคุณน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากนั้นก็บอกว่า
อืมอืม
ให้พี่เป๊กพักไปให้พี่เป๊กแบบเหนื่อยมาเยอะแล้วเดี๋ยวป๊าดูแลต่อเอง
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบประทับใจน้องอะไรเงี้ย
สุดยอด
บ้านพี่เป็นบ้านที่แบบว่าแม่บอกเสมอว่าตอนเด็กๆอ่ะแม่ขาดแบบไหนแม่จะดันให้ลูกแบบนั้นตอนเด็กแม่ไม่เคยได้รับกอดได้รับความรักจากยายจากตาเลยแม่ก็เลยเลี้ยงพี่กับปาร์คมาด้วยการกอดแล้วก็หอมแล้วก็บอกรัก ทุกวันใช้คำว่าทุกวันเลยบอกแม่รักเป๊กนะแม่รักปาร์คนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าคำพูดเนี่ยมันเป็น พื้นฐานครอบครัวหรือแม้แต่ไม่ว่าใครจะอยู่กับพ่อกับแม่หรืออยู่กับคุณตาคุณยายหรืออยู่กับแฟนหรือทุกความสัมพันธ์นะพี่รู้สึกว่าคำพูดมันสำคัญมากคำ
คุยกัน
อืม
พูดในการแบบให้กำลังใจกันนะอยากให้ทุกคนแบบใช้หลักเนี้ยแบบในการแบบ เราไม่จำเป็นจะต้องพูดสิ่งแย่ๆใส่คนอื่นนะเวลาเราพูดจาลามกหยาบคายมันก็เป็นเรื่องแบบ entertain ไปใช่ไหมแต่ว่า
อืม ตลกโปกฮา
เราอยู่กับความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดเนี่ยพี่ว่าคำพูดอะมันแบบมันโคตร
อืม
sensitive แล้วก็
ใช่
มันสามารถจะดันเขาหรือฉุดเขาได้เลยอ่ะ
อืม
มันอยู่ที่คำพูดเราเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าสมมติว่าพี่ปาร์คไม่อยู่ตรงเนี้ยพี่มีอะไรที่อยากพูดกับน้องชายตัวเองไหมพี่แบบว่า
ก็พี่อยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่า
เฮ้ยไม่ใช่น้องชายนี้
อ๋อ ไม่ได้ทำนะกูไม่ได้ พี่ไม่ผมไปคุณไม่ ว่า บอกว่าภูมิใจมากๆเพราะว่าปาร์คเป็นน้องชายที่ดีมาตลอดและไม่เคยดีแตกเลยแบบว่ามันเห็นที่ไปทำงานตั้งแต่เด็กมันก็เลยคิดว่าแบบว่า
อืม
ถ้าไม่ทำงานอ่ะมันจะแบบ มันจะรู้สึกแย่ว่าทำไมที่ไปทำงานแล้วปาร์คไม่ทำงานมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบลูกชายบ้านนี้ก็เลยแบบไม่เที่ยวกลางคืนไม่แบบแม่แค่จะบอกว่า แม่เอาเงินจ้างไปเที่ยวหน่อยลูกอะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็นไม่เคยเราออกนอกลู่นอกทางเลยแล้วก็ทำงานตั้งแต่เด็กปาร์กอะเหมือนกับว่าทำงานปุ๊บเงินก้อนแรกก็เอาให้แม่เลยอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนกับว่าเราสองคนพี่น้องเหมือนกับว่าด้วยพ่อแม่เลี้ยงเรามาด้วยความรักนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเดียวเลยคือไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจแค่นั้นเพราะว่าถ้าเขาเสียใจนั่นแปลว่าแบบว่าเราก็เสียใจไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่าพี่กับปาร์คเหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบทำตัวให้เป็นแบบให้ไม่กล้าพูดว่าเป็นคนดีไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเอาแค่นั้น
อิจฉา อืม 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 อืม
แม่เสียใจที่กูเป็นตุ๊ดเรื่องเดียวนี่แหละ ไม่ยอม แม่ให้หลานแม่ให้หลาน
ช็อต feel
ครับผมเดี๋ยวให้พี่เป๊กฝากผลงานหน่อยครับ
ตอนนี้ก็มีช่อง TikTok นะครับผมหลักๆก็จะมี TikTok กับ YouTube TikTok ก็เขียนว่าเป็กจักรจี้ตรงตัวเลยก็
อืม
ครับผม
จะขึ้นเป็นช่องพี่เลยแล้วก็ YouTube ก็เขียนว่าเป็กกายไลฟ์ครับผมเป็นช่องที่ทำกับแฟน2คนฝาก 2ช่องทางนะครับ
อืม ฝากครับ
แล้วก็
สองช่องทางนี้ด้วย
ครับผ
อยากให้ทุกคนไปติดตามพี่เป๊กกับพี่ปาร์คมากๆคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารัก
ม
น่ารัก
มากจริง
ใช่
มากน่ารักมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่แสนจริง
ครับผมยังไงก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับผม999ช็อปแอนด์แชร์ กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมแล้ว
ฝากด้วยนะครับ
แขกรับเชิญ EP หน้าเป็นใครรอติดตามได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ดีจัง
มนตรา แตกต่างโดดเด่นเป็นที่จับตามองด้วยเครื่องประดับที่ออกแบบรังสรรค์ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นและไทยอย่างลงตัว ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มั่นใจได้ว่าคุณจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มนตรา Japanese Designer Thai Craftsmanship Look different, feel different, be different มนตรา ใช้โค้ด SHOP 999 เพื่อรับส่วนลด 10%บนเว็บของเรา ราวกับโดนมนตราสะกด
เทวาใช้พ่นบรรเทาอาการปวดเมื่อย ซื้อ 3 ขวด แถมฟรี 2 ขวด
เมกาคอฟฟี่ โปรโมชั่นวันนี้กาแฟ 3 กล่อง แถมถุงผ้า 1 ใบ ในราคา 999 บาท